สวัสดีคนดูด้วยค่ะทุกท่าน
ห้ามอ่านแชทนะบอยห้ามอ่านแชทนะ
ทำไม NaKaMa กวนส้นตีนจัง
ไม่เป็นเฮียอะไรเลย
อ๋อวันนี้ปกติครับทำไมพี่บอยไม่ได้เล่นนานอ๋อผมช่วงนี้ผมเรียนครับอุ้ยแม่ง
มึงอ่านแชทเหรอ มึงเออวะเนี่ย
stream จริงดิวะ
อะไรวะเนี่ย
เหี้ย
มึงไม่ได้เพิ่งรู้หรอกกูบอกแล้วกูไลฟ์อยู่
ไอ้เหี้ยมัน stream จริงอะ
ก็บอกแล้วไลฟ์อยู่แต่ไม่ต้องอ่านแชท
ปกติดีครับ
แล้วเพิ่งรู้ว่า stream จริงนะเฮียคนเฮียเลยสัส
คิดว่าจะอัดคลิปไปสัส โอ้โห
ไม่ถ้าคุณทำผลงานดีเขาก็จะเอาไปลงเป็นคลิป
อ๋อพอดีผมไม่มีผลงานเลยครับแบบเจ็ดปีที่ผ่านมาผมทำโคตรเหี้ยเลยครับผมไม่ผมผม
เออ
อืม
ก็ไม่ลาออกเลยครับ
ผลงานแบบโลกคู่ขนานนะ
แปลกๆป่ะ
ไอ้บอยเล่น jungle เหรอ
นะใช่เหรอได้ได้
คุณผมเห็นคุณเล่นเซรีอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้บอยอ่ะไม่เล่นแล้วตีลีเบื่อแล้ว
ฮัลโหล ไอ้เหี้ยผม
เดี๋ยวนี้ผมแบบเมนป่าคุณไม่รู้อ่ะผมแบบจะสอนเชิง NaKaMa ให้ดู
พี่ไอ้เล่นนี้ผมดูหน่อยดิเอ่อฟิลิออสฟิลิออส
เวก้าพ่อออกมาเฟแล้วพี่เป็น
เอาไป
เล่นให้ดูไหมเล่นให้ดูไหม
เอ้ยแต่พี่พี่ก็ต้องหาพี่พี่ก็ต้องหา
เล่นดิเล่นดิอาเฟเล่นให้ดูหน่อยเล่นให้ดูหน่อย
หมายถึงลิซินนะเล่นให้ดู
อะไร
ไม่ไม่เลยอาเฟเล่นให้ดูหน่อยให้เล่น
เฟ รูนอะไรวะ
ดูลอง
เอ่อ
พี่เล่นคนเดียวนะผมเล่นเรต้านะ
เฮ้ยเรนาต้าคู่กับเฟลิคอสเฟลิคอสอะไรวะเฟลิออส
นี่ก็ได้
ว่าอย่าไปหวังอะไรกับเรต้ามากเว้ยพี่เล่นเหมือนโซลากะสบายสบาย
เอางี้เอางี้เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวไปล้างเองพี่แคทบอยไปมิดก็ได้
งั้น
เดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวระเบิด
อยู่บนใช่ไหมผม
ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเป็น
วนผมวน
ใช่เหรอ
คนดูแลทุกคนเองพี่ไอ้สมัยอย่าลืม
ไปไป
กูรู้สึกหวั่นๆยังไงบอกไม่ถูก
ได้เลยได้เลย ได้เลยได้เลยไปเลยไปเลย
กูจัดไว้หน้าเก่งตัวเนี้ย
จัดหนักจัดเต็มอ่ะบอกเลย
เก่งออกมาได้เด็กเฮาเบเกอร์แล้วก็ไม่ทำเฮียอะไรยากดันเดี๋ยว
ได้ดีได้ดี
เอ้ยเป็นความคิดที่ดี
เออเขาเล่นฐานะกันแล้ว
ความคิดไม่แต่เขาเล่นกันได้นะเออก็
เออ
เออเขาไม่ทำอะไรเลยแย่อย่างเดียว
เล่นได้เล่นได้
NaKaMa.
คือเวกมันมันไม่มี scaling ป่ะคือแบบมันออกแล้วมันคุ้มเลยหมายถึงแบบ
ฮูเบกคืออะไร
stat คูเบเกอร์อะ
อ๋อ
มันมันมันเลยออกชีแรกแล้วคุ้มไม่ผิด
มันอ่านว่า Hulk
ไม่มันได้มันแบบว่ามันมันก็
ฮัก เหมือน The Hulk อะ
เออมันฮักเนี่ยฮักเบเกอร์ฮัก
สเกล มัน scaling
เออ
เบเกอร์
ตามเลเวลเราไม่ใช่เหรอแต่แค่ว่ามัน
ฮูเบกพ่อมึงไอ้สัตว์
แต่แค่ว่ามันได้เยอะกว่าปกติป่ะเขาเลย
ไอ้เหี้ย
งงเลยงง
ออกกัน
เมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเว้ย
เออเขาออกชิ้นแรกว่ะเก่งเอาไป
ทำไมครับ
มีกูกูกูติดตามผู้หญิงคนหนึ่งมาใช่ไหมใน TikTok
ครับผมครับผม
แล้วทีนี้คือก็มี
พี่ไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว พี่
ฮะ
โอกาสได้แบบชวนไปเรียนด้วยกันในมอ
กี่เมตรได้ปะ อ่าฮะอ่ะเดี๋ยวฟังฟังพี่บอยก็ได้
มอคือมหาลัย
ใช่ครับใน
มัธยมดิมัธยม
ไม่ใช่วัว
โอ้ยอย่าพึ่งดิ
ไม่เวลาเล่าก็คือเว้นให้ขัดแล้วก็ค่อยเล่าต่อไงเป็นไหมเนี่ย
<laughs>
อ่ะต่อชวนไปเรียนที่มอ
แล้วทีนี้อ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะคือณวันที่สิบสี่อ่ะมันยังไม่ได้ไปเรียนในมอเว้ยแต่ทีเนี้ยคือเหมือนคุยกันไปก่อนว่าเออเนี่ยจะชวนไปไปเรียนในมอเอาวันที่
สิบสี่ไหน ไม่สิบสี่เดือนไหน
มัธยมใช่ไหม
มันใช่ครับหมายถึงมัธยมอะไรวะเนี่ย
เขาเขาไม่สนใจมึงแล้วมึงก็ปล่อยไปสิเว้ย
ไอ้เหี้ยไม่ก็คือผมอยากรู้เรื่องราวนี้มันเก่าหรือใหม่แค่ไหนไง
ไม่อันนี้มันเรื่องเรื่องเรื่องใหม่เรื่องใหม่เมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาครับ
โอเคแสดงว่าสิบสี่ อ๋อโอเค
เออ
วันที่สิบสี่ใช่ปะคุยกับผู้หญิงคนนึงได้มาได้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วซื้อดอกไม้ไป
ดอกอะไรดอกอะไร
ดอกดอกกุหลาบนี่แหละ
ดอกหน้าวัวดี
โอน
ดอกหน้าวัวคืออะไรวะ
ดอกหน้าวัวเฉย
แต่จริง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 ๆหวังให้ชงว่าแบบซื้อดอกกุหลาบเอ้ยเขาเรียกว่าอะไร
ดอกหน้าวัวคือดอกอะไรวะพี่ผมไม่มี
ซื้อกี่ดอกเนี่ยเหรอ
ซื้อดอกกุหลาบให้ผู้หญิงเหรออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่หว่า
อ่ะซื้อดอกกุหลาบแล้วไงต่อ
แป๊บนึง เขาเหมือนเหมือนกับว่าเขาว่าพูดเกริ่นๆมาแล้วตอนนั้นน่ะมันดึกแล้วด้วยมันใกล้จะหมดวันวาเลนไทน์แล้วปุ๊บ
โอ้มีแต่ตัวระยะไกลอะ
ใช่ปะใกล้ใกล้จะหมดวันที่สิบสี่แล้วไงเออแต่เหมือนเขาพูดเกริ่นๆมาว่าเออมันก็แค่วันวาเลนวันวันที่สิบสี่เหรอวะมันก็แค่วันวันหนึ่งแล้วทีนี้ผมก็แรงฮึดมาจากไหนไม่รู้ <laughs> ก็เลยไปซื้อ เอาไอ้เหี้ยกูเว้นช่องว่างให้ชงก็ไม่ชงกันไอ้สัตว์
ก็มึงบอกไงมึงไปซื้อดอกไม้แล้วอะ
เมื่อไหร่มึงจะเล่าจบเนี่ยกูรอมึง
หมายถึงว่าไป
เออ
นานแล้วเนี่ยฮัลโหล
ซื้อดอกไม้เป็นช่อแหละเพราะว่าตอนแรกซื้อดอกเดียวมันน้อยไปก็เลยซื้อเป็นช่อหนึ่งจัดไปใหญ่ๆไปเลยเพราะว่าลงทุนมากๆเลยแหละครับ
เปล่าซื้อยามากินเอง
แล้วก็รีบ รีบรีบเล่า
กูชงแบบโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาล ไอ้ควาย
<laughs>
ซื้อยามากินแล้วไงต่อ
ถ้าไม่ถ้าเป็นไอเวิร์ดอะ
ฮะซื้อยามากินคุณต้องถามดิยาพาราเหรอเออ
ยาอะไรอีกนะ ยาคูเหรอเนี่ยเหรอ
<laughs> ยาบ้ามั้งไอ้เหี้ย
<laughs> เยี่ยบอยติดยาไอ้สัตว์นอกจากนอกจากนอกจากมึงคุณไม่แง้นแล้วมึงยังติดยาอีกเหรอ
โอ้ยคุณอย่ามาหาผมอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ผมอะอึมแล้วนะเว้ยจริงๆอะ
เล่นกินเองกับเด็กเล่นยา
อึมแซดเหรอ
ผมอะอืม
อึมคืออะไรวะ
เฮ้ยคุณไม่เคยดู TikTok หรอ
ไม่รู้กูไม่เคยเล่น TikTok
<laughs> คุณอย่ามาว่าผมเลยป่ะ
ผมไม่ได้ว่าก็คุณพูดเองมานะว่าก็คุณ
ทุกคนก็มีความเมียนเป็นของตัวเองแหละ
<laughs> แล้วคุณบอกว่าคุณไม่แง้นเลย
เปล่าผมเมียนมากกว่าคนอื่น
ตกลงไปซื้ออะไรยังไม่จบเลย
ผมเชื่อครับ
อ๋อซื้อซื้อดอกกุหลาบให้เขาวันที่สี่ใช่ป่ะมันจะหมดวันแล้วตอนมันสองทุ่มแล้วอ่ะ
อันไหนบอกซื้อไปแล้ว อือฮึ
แล้วผมก็ซื้อเตรียมไว้สองทุ่มผมวิ่งไปเลยวิ่งลงข้างล่างซื้อดอกกุหลาบมาให้เขา
วิ่งไปซื้อดอกกุหลาบ อ่ะ
เอาดิเอาดิเอาเฟิร์สไตมากูไม่ให้โป๊กด้วยกูเด็กดื้อเฮ้ยมาเลย
แล้วไงต่อแล้วไงต่อนี่มึงจบแล้วเนี่ย
บอกอยู่บอกอยู่ซื้อปุ๊บเสร็จปุ๊บใช่ป่ะ
นี่มึงเล่าจบยังเนี่ยตั้งแต่หน้าโหลดแล้วนะ
เอาต้องแบบ story ยาวนิดนึงหนึ่ง content หนึ่งคลิปเข้าใจป่ะแป๊บนึงบวกก่อน
<laughs> คือให้คนดูไปปฏิปต่อเรื่องเอาเองเหรอ
<laughs>
ไอ้สัส
ซื้อดอกซื้อดอกไม้เสร็จใช่ปะแล้วทีเนี้ยก็แบบถ่ายดอกไม้อ่ะคู่กับแมลงตัวหนึ่งให้ดูให้เขาดูอ่ะมันเป็นแมลงอะไรวะ
แมลงแมลงอะไรอะแมลงอะไร
พึ่งเหรอ
แมลงเต่านอยเต่างอย
ใช่
แมลงเต่าน้อย
เต่างอยคุณรู้จักเต่างอยอ่ะ
ไม่รู้จักไม่เคยดู TikTok
มันไม่ใช่ TikTok ไอ้สัตว์ที่มันเป็นเพลงอีควาย
<laughs>
<laughs>
อุ้ยกูลืมฮิวให้ลืม
ข่าว
เออไอ้ดีไม่ฮิวไอเวกดออกเลย
โทษ
ไม่ได้อยู่ได้ได้
เออกดออกเลย
ไม่มันมันอีกไนท์ด้วยฮิวไงก็ไม่ขึ้นหรอกทีเนี้ย
เก่งโดนลุมมันอ่ะ
ถ่ายรูปกับเต่างอยไปใช่ปะ
เดินไปปูดิเดินไปปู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 
นี่เก่งโดนลุมหรือลุมเขาวะน่ะ
ถ่ายรูปคู่กับเต่างอยใช่ปะทีนี้คือมันเหมือนแบบถ่ายเหลื่อมๆมาพี่แบบไม่ให้เขารู้อ่ะ
เฮ้ย เหลือจะเชื่อ
เดินมาปูแล้วไงต่อวะ
ใครใครแฟดมั่งแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้บอยแป๊บนึงแป๊บนึงใครใครแฟดมั่งสองคนนะ
เอาเลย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 
เออไม่มีเลย <laughs> เหี้ยไม่เสียเหี้ยอะไรเลย
อ่ะแล้วก็เดินมาทำอะไรนะ
เดินมาซื้อเต่างอยอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ก็ต่อสิ
อ๋อ <laughs> แป๊บนึงนะใช่
เชี่ยเดี๋ยวมันน่ะ
ไอ้ฆ่าดิฆ่าดิฆ่ายี่เนี่ยฆ่ายี่เนี่ย
แป๊บนึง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 ไปยิงเลยผายแล้วไปบอกกันแรก
เอานี้ก็ได้ไอ้เชี่ยเซนนานี่ก็ได้รู้จะมาละรู้จะมาละ
เออป่ามันลงล่าง ป่านะป่า
มันมันมีแฟลชนะ โอ้โอ้กูว่า
เฮ้ยล็อกโดนสู้ได้เอาแฟดเข้า
อยาก <laughs> อะไรวะ
มันแฟดแล้วมันแฟดแล้ว BADBOYZ
ไม่ดีวะ
ออโต้
บอยยังไง
เออ
เฮียกูกลัวโดน กลัวโดนเฉือน
ใช่เกมนี้ผมว่าผมไม่ต้องทำอะไรละ
จริงจริงจริง
ทีมแบกจัด
จริงจริงจริง
นี่ผมถ่ายรูปแบบเหลื่อมๆให้เขาดูใช่ป่ะแบบกะให้เขาเดาเล่นเล่นว่าว่ามันคืออะไรใช่ป่ะ
อะไร ว่าคือมันว่าคือแมลงอะไร
ทีนี้ทีนี้เขาบอกแกชวนคุยด้วยการถ่ายแมลงเต่านอยมาเหรอ
อะไรคือแมลงเต่าน้อยวะรู้จักแต่แมง
สรุปแมลงเต่าน้อย
เออ
ปอ
คืออะไรวะ
เขาก็ใจไปแบบนั้นแหละ
โอเคโอเค
อะไรมากวะ
ไม่ได้วะ
มันคือมันมีชื่อจริงๆใช่ไหมแมลงเต่าน้อย
มันไม่ใช่แมลงเต่านอยเว้ยมันมันคือแมลงที่แบบเขาเรียกว่า
เอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
ไม่ฟาร์มดิ
อะไรอ่ะ เคยเห็นแมลงตัวเขียวๆแล้วมันแบบต่อยเก่งๆไหม
กูว่ามึงโดน TikTok ล้างสมองแล้ว
<laughs>
<laughs>
แล้วไงต่อ
ไม่เออแหละเข้าใจไปอย่างนั้นแหละมันอธิบาย
แล้วแล้วแล้วเขาบอกว่าอะไร
ยากช่างแม่งแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าแกชวนคุยด้วยกันถ่ายแมลงมาเหรอแล้วก็ผมก็บอกเขาไปว่าดูดีๆบนซ้ายอ่ะเออ
ก็คือเป็นรูปดอกไม้แหละ
แล้วแก เออเขาก็เห็นเป็นรูปดอกไม้แล้วทีนี้แบบแกซื้อมาเหรอผมก็บอกว่าเออใช่เราซื้อมาซื้อมาให้ตัวเองเหรอไม่ถามด้วยนะมึงถามอย่างนี้ได้ไงวะไอ้เหี้ยซื้อมาให้ตัวเอง
เอาเป็นมุกไงเป็นมุกไงแบบ
เป็นมุกไงคุณไม่มีอารมณ์ขันเหรอ
เขินนะแบบเขาเขินเนี่ยเขาก็แบบซื้อให้ตัวเองหรออะไรเงี้ย
โอ้โห อ๋อ โอเคผมก็บอกว่าอืมซื้อมาให้ตัวเองอ่ะ
แม่มึงก็ตอบดิซื้อให้ตัวเองไม่ไม่ถ่ายรูปให้มึงหรอกเงี้ย
<laughs>
จบกัน
ไม่เจอใครเลย
แล้วผมบอกว่าอุ้ยพูดเล่นซื้อมาจริงเหรอเนี่ย
ไม่มี
แสดงว่ามันอยู่นี่นะเวบนไม่มีใครเลย
เป็นก็ อยู่ล่าง
เสร็จปุ๊บใช่ป่ะผมก็ไปเอาไป
ได้ได้นะ
อ้าว
ให้เขาแป๊บนึงนะ
เคลียร์ทางเวฟได้ปะแล้วบวกเลย
พี่
เดี๋ยวผมได้
หรือว่าดันดันไม่ไหว
เวลห้าเองนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ
โอเคเวลหกแล้ว
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
นึงแป๊บนึง
ไม่แต่มันหกแล้วอะ
เวฟไม่ใหญ่เวฟมันเบลเลอร์เลย
ยิงสีเหลือง
เฮ้ย
ไม่ไม่เอาพี่เอา
ด้วย
เย็น
เพิ่งมาเฉยพี่เ
พี่รอซ้อนเอา
สิบเอ็ดศูนย์
พิ่งมันไม่เคยมา
เสี่ยง
สิบเอ็ด
วันนี้เพิ่ง
ว่ะเฮ้ยกำลัง
ศูนย์
มาเฉย
ไปทันปะวะ
ทีวันสิบเอ็ดศูนย์
ไอ้กลางแปดยัง
เอ๊ะ
เออไปแล้วครับ
กลางแฟดแล้วกลางแฟดโนโนแฟดโนโนทีพีด้วยแต่เนียนติไม่ผมอยากเห็นพี่พี่เล่นแอลอ่ะพี่อันแตน
อืม
อ่าเสร็จแล้วทีนี้ผมก็ขึ้นแท็กซี่ไปหาเขาคือตอนนั้นไม่มีรถไป
ทำไมไม่ส่งส่ง
ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
<laughs> ทำไมไม่ส่งอี
ส่งแก๊ปเหรอ
เอ็มเอส ไปอ่ะเออส่งแก๊ปอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยผมรู้สึกว่าการไปให้เองมันดูทุ่มเทกว่าเว้ยตอนนั้นผมก็ไปขึ้นไปซอยรังสิตอะ
เวเว มีสแกน วิ
มาทีแม่งเลยชนะไม่
ไปซอยเลยเหรอ
ใช่ไปซอยโอ้ทำไมกูไม่เว้นให้แบบไปซอยวะ
จบ
เออแหละฝึกไปเรื่อยๆพี่
อะไร
ขนาดโนแฟดโนแฟดไอ้ยี่โนแฟด
พี่ต้องฝึกผมชงเรื่อยๆเพราะในคลิป เราจะได้ชงกันแบบนี้อะไรอะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อะไรวะ
กันเส้นตัวเองเฉยเลยเหี้ยโอเคถือว่าแล้วกูไม่ได้ติดเลยนะ
อะไรอ่ะ
อ้าวเหี้ย
ก็ตีอยู่ดีไอ้เหี้ย
ก็มัวแต่ฟังมึงพูดไอ้บอย
ย้ายย้ายเกียร์ที่อยากได้อยากได้เวลเว
เออไปซอยโดนซอยเลยใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
อ่าทีนี้ผมก็ไปซอยใช่ไปซอยเขาอ่ะถุยอะไรอ่ะ
ไอ้ห่า เมื่อกี้มัว
ซอย
เออ
แต่ฟังไอ้บอยพูดไอ้ห่า
ผมดี
เวทเวท
ซอยผม
ไอ้บอยมันเล่าไม่จบสักทีว่ะพี่
เมื่อกี้คือพี่พี่ดับเบิลยู แล้วพี่ก็แฟดอยู่กับที่
ผมเหมือนเห็นภาพตัวเองไงไม่รู้เลยวะ
เออ กูไม่สนใจเกมแล้วตอน
ไอ้บอยมันเล่าไม่จบสักทีว่ะพี่
เออทีนี้ผมก็ไปซอยใช่ไหมเอาไปให้เขาเขาก็บอกว่า
จะลงเออน่าจะน่าจะ
ตกลงไปซอยหรือเอาดอกไม้ไปให้เขา
เจอ เอาเอาเอาดอกเอายาที่เขาที่ซื้อมาไปให้เขาอะไร
เอาดอกไม้
ยายาอะไรครับ
ยาบ้าครับ
เอาดอกไม้ไปให้เขาซอย
เฮ้ย เฮีย
ควาย
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
เหมือนขี้กล้วยไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลย
ทุเรศดีว่ะอันนี้ทุเรศดีว่ะเว้ย
มา
คนอะไรทุเรศได้ขนาดนี้
มาทางนี้ก็จบฝึกจากน้องโอ๊คมา
ปื้มรอปื้มรอแบบ live stream แบบนี้มานาน
กูรอเสียบอย่างเดียวเลย
เอานึกว่ารอ
คนเราเสียมันง่ายกว่าป่าวะไอ้เหี้ยคนเล่าเรื่องไม่ปฏิปต่อไม่ได้เลยไอ้เหี้ยอ๋อเหี้ยเอ้ยยังไม่จบแป๊บนึง
ไม่เวลเวลา ถ้าคอแห้งก็กินน้ำเยอะๆ
ผมไม่ตายเหลือหน่อยหนึ่งพี่
เฮ้ย ทำไมมาอยู่เนี่ย โอ้ย
อยู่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 
งั้นก้าวตีมาด้วย นี่แน่
เฮ้ย
เฮ้ยบุ๊บนี่
เออสวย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 ่
โธ คำคำถามนะทำไมมึงถึงยืนอยู่ตรงนี้แทนเลง
โอ้ยไอ้
มันมันฟาร์มกบมันฟาร์มกบ
ก้าก่อนนะ
อืม
มันไม่สู้มันไม่สู้
ลุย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 
คำถามเหมือนกันเมื่อไหร่จะเล่าจบ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงบวกอยู่บวกอยู่
มันบวกอยู่ไงบอยมันเล่นเอดีไงจังหวะเล่ามันยาก
บวกอยู่บวกอยู่
เหมือนเห็นภาพตัวเอง
ไอยพี่ว่าเลงก้ามันออกไปแล้วเก่ง
เลยอ่าเสร็จนี้ใช่ไหม
ใช่เหรอ
มันโดนมันโดนเก่งเอาเพย์ไปสองต่อแล้วก็
ไปให้เขาปุ๊บ
แล้วก็ไปแกงล่างแล้วก็ไม่ได้ออกเกมแม่
มันใจบอกบางขนาดนั้นเลยวะ
เหี้ยไป
อุ้ย
อะไรวะนะ
<laughs>
มันคงไม่ยิงกันตีหรอกนะใช่ไหมใช่
มันมีแฟลชแล้วนะพี่มันแฟลชพร้อมผม
รอนติดเสนาพี่พี่พี่เก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยังไม่ได้
ถือว่าเป็นการแฟดที่ดีไนท์แฟลชทั้งแฟดสวนเลยแบบไม่ให้เว้ย
เกลฟอนเลยอ่ะ อ่าผมก็ให้ดอกไม้เขาที่รังสิตใช่ป่ะรังสิตซอยรังสิต
มึงเล่าซ้ำปะเนี่ย
เสร็จแล้วปุ๊บ
ลองได้ใส่ขโมยถ้าถ้าเราโดนใส่ขโมยนะ
เสร็จแล้ว ให้เสร็จปุ๊บเออลงมา
ก็เพิ่งจะ
เฮ้ย
รับแล้วก็ถ่าย story แต่ไม่ลง <laughs> เสร็จปุ๊บใช่ป่ะ
สวยจัด เฮ้ยพี่แล้วพี่สิงทำไมวะเนี่ย
เออ วันรุ่งขึ้นก็คุยเขาว่าเออเนี่ยเดี๋ยวพาไปเรียนพาไปเรียนด้วยเรียนวิชาเอ่อ วิชา production film โอ้กูจะตายแล้วชิบหายเฮียกูจะเล่าเรื่องได้ไหมเนี่ย
มากอ่ะเลยที
ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่เนี่ยเลงก้ามันออกจริง
ควาย
เออไม่เห็น
ออกพี่ตอนผมมันตีไปบ้าน
ใช่ปะอยู่บ้านปะ
เอ้ยตามมาช่วยกูหน่อย
ไปไป
ครับอยู่นี่ช่วยอะไรได้ป้อมแล้วแล้วใครมาฟาร์มป่าตรงเนี้ยเซตเด้อเหรอคือพี่มาอะไรพี่ไม่เจอฝั่งนี้เลยเลงก้าแม่งแกงผ้าสองสองจุดแม่งออกเกมไอ้เหี้ยจิตใจอ่อนแอสัตว์เลย
ไรมากอ่ะ เอเลนการ เลนการเพลเยอร์ไงไม่ได้เกม
<laughs> ออกก็คือได้ก็ได้ยาวไม่ได้ก็ออกแม่งเลยเกมเร็วดีว่ะ
ช่วยด้วยกูอยากเล่าเรื่องต่อกูขอร้องแหละ
ไม่มีทูเบเกอร์
ไปอยู่ล่างงี้ล่างเดี๋ยวล่างระเบิด
ไม่เอาปล่อยไปเถอะ จะได้ตายตายจะได้
กลางทะลุมาขนาดนี้แล้วพี่
ปล่อยเฮียอะไรวะที่กูจะตายแล้วไอ้ซับไอ้ support ไอ้เวน
เขาตายจะได้เล่าเรื่องไง
โอ้
เออ
อีควาย
พี่อันนี้ได้วะ
อ่ะผมเล่าต่อทีนี้ได้เวลากูแล้วไอ้สัตว์ ทีนี้
<laughs>
<laughs> ทีนี้คือเขา
เฮ้ยเฮ้ยยังไงดีวะเลนกลางอะยังไงดีวะ
เขาก็มาเรียนกับผมแหละแต่เหมือนเขามา
นี่แหละผมว่า
late ตอนท้ายคาบก็ไปชวนเขามาจากตึกไอ้
ในกลางโนแฟดนะ
ที่มัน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 แบบ safe จัดเลยอะ
นี่ตึกปุ๋ยอะตึก บี ยูไอ อะ เสร็จเสร็จแล้วใช่ปะ
ถ้าทำไมชวนมาตึก
ก็ไปชวน
สองทุ่มกว่าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่สองทุ่มอันนี้เริ่มวันใหม่แล้วบอกว่าเริ่มวันใหม่แล้ว
อ๋อเหรอ ไอ้ยี่กูงงเรื่องไปหมดแล้วอ่ะเริ่มวันใหม่ก็คือมาที่ตึกมาตึกเรียน
อ่าเริ่มวันใหม่ฮะไปเรียนที่ไปเรียน production
ไงตึกเรียนเล่าละเอียดเหี้ยเยอะแยะไว้สัตว์
ฟิล์ม production ที่มอ เออ เอาฟิล์มเอาฟิล์ม production ที่มอปุ๊บก็ชวนเขาไปเขาก็ไปด้วย
ไปเรียนชวนไปเรียน
ทีนี้แต่เขาประมาณไปไปกันครับเอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
โอ้โห
ไปซอยดอกไม้ดิว่าโถเยอะแยะ
เออไปซอยดอกไม้พี่
เอ้ยรอเลยอ่ะ
โอ้ยขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้คุณแบบไม่ถูกต้องเลย
เออคุณแบบคุณไปเวแบบ
มันลกครับมันลกมันลกขอโทษครับอ่าไปไป
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ไปซอยดอกไม้กันเสร็จปุ๊บใช่ปะอ่า
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็กลับกลับบ้านก็
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่
อะไร
ไม่ใช่
เกือบตายที่หมดแต่ฟังไอ้บอย
ไม่ทัน ขโมยด้วย
เกือบได้ว่าเดี๋ยวฟังไอ้บอยอันนี้ฮากว่า
เสร็จแล้วนี่กลับบ้านอะไรกันก็บอกเออกลับบ้านดีๆนะแล้วก็ผมก็เผลอให้เขาแบงค์เขาไปเว้ยตอนแบต iPad เขาหมดอะ
มันอยู่ในพุ่ม
ให้เสร็จปุ๊บใช่ปะก็ให้เขาไปช้าแต่ยังไม่ได้เอาคืนจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เอาคืนแล้ว
นี่คือเราปล่อยล่างแล้วก็ไปเล่นบนกัน
พอพอกลับไปปุ๊บคุยคุยกันได้แป๊บเดียวอ่ะเขาไม่ตอบแชทประมาณสามสี่วันอ่ะแล้วผมก็
เขาเขาพิมพ์มาว่าอะไรล่าสุด
เขาพิมพ์ล่าสุดอะนะเ
แม่งขายไปแล้วนะ
พิมพ์ว่า
เออ
ขาพิมพ์มาว่า
ติดโควิด
มึง
ซอยดอกกุหลาบอยู่ซอยดอกกุหลาบอยู่
<laughs> ตอย ตอยดอกกุหลาบขนาดนี้ไม่ต้องมาคุยกันเลยนะถุยอะไรอ่ะ
เอ อ เออคือตอนนี้มันมาทางซอยดอกกุหลาบมันก็ต้องซอยดอกกุหลาบไปสุดสิวะ
เออ
ยิง ตอบกูเป็นไหมเนี่ย
กูสงสารชิบหายเลย
ไอ้เพื่อนบอกเหมือนเห็นตัวเอง
เพิ่มเห็นภาพตัวเองไหมเพิ่มเห็นตัวเองไหม
เนี่ยสงสารชิบหาย
มึงก็อ่านทำไม
เออซอยกุหลาบกุหลาบขนาดนี้ไม่ต้องมาคุยกันด้วยกันแล้ว เออเสร็จแล้วปุ๊บแป๊บนึงนะบวกก่อน
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ ไอ้เก่งเก็บหมดแล้วน่ะบับ
ไอ้เก่งช่วยด้วย
บับ ช่วยอะไรวะเอามีอีกตัว เออ
เล่นคนเดียวจริงของคนนั้นนะ
หกศูนย์อ่ะ
<laughs>
ก็มันพลาดตั้งแต่ไปสองหนึ่งเลยเก่งดันกล้าได้สองตัวนะโคตรพลาด
เสร็จนี้เขาเขาไม่ตอบแชทสามสี่วันใช่ปะ
เพราะว่าเขาทำอะไรก่อนเพราะว่าเขาทำอะไร
แล้วเขาก็ว่าแล้วก็บอกเขาเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เอา
เขาเขาชอบเว้ยอะไร
มันก็ต้องวกกลับมาเรื่องจริงไงว่าเออเขาทำอะไรถึงเขาไม่ตอบแชทมึงจะวกกลับไปซอยดอกกุหลาบทำไมล่ะ
เขาบอกเขาชอบเว้ยพี่
อะไรนะ
เขาบอกเขาชอบเว้ย
ชอบกุหลาบที่ให้ไป
ชอบผู้หญิง
ชอบซอยดอกกุหลาบ
ซอยกูแล้ว
ไอ้เหี้ย ใครบอกว่าไอ้เหี้ยเมื่อกี้บอกวนวนกลับมาเรื่องจริงอ่ะไอ้เหี้ยขอร้องแหละ
โอ้ my god
ไม่ไงเก่งมันพูดไหม
อ่ะก็ได้อ่ะก็ก็ก็นี่ก็อะไรนะแล้วเขาชอบอะไรตกลง
เขาไม่ตอนแรกคิดว่าคาดหวังว่าแบบมึงชอบมึงเหรออะไรเงี้ย
ว่าเขาจะชอบกุหลาบเราอ๋อ
เออเขาชอบดอกกุหลาบไง
แล้วทีนี้ก็ผมบอกว่าเขาชอบผู้หญิงเว้ยพี่
อ้าวเปล่าหรอกจริงเขาไม่ชอบผู้หญิงหรอกแต่เขาแค่ไม่ชอบมึง
<laughs> จบแล้ว
เออเขาก็เลยอ้างว่าชอบไม่ชอบผู้หญิง
<laughs>
เออ
เออ
เขา
เขาแค่
เขาเลยไป
เขาแค่ชอบดอกกุหลาบแต่เขาไม่ชอบมึงเลย
ไม่ชอบมึงแค่นั้นเนี่ย
เออ
<laughs>
เพราะมึงเพราะมึงไงซื้อกุหลาบให้เขาซอยเขาเลยไม่ชอบ
อะไรเนี่ยไอ้สัตว์ขวัญร้องแหละไอ้ปื้ม
ใครเป็นคนเริ่มซอยกุหลาบ
วันหลังกูไม่เล่าอะไรเหี้ย
มึงนี่แหละปื้มคนเริ่มซอยกุหลาบอ่ะ
ว่าใจมึงแหละ
มึงคนแรกเลยไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์
ผมเหรอ
อีดอก ดอกกุหลาบไอ้สัตว์
ไม่ได้ตั้งใจ
ฝึกไปพี่ฝึกไปเรื่อย
จบยังนี้จบยัง
ว่าหาจบแล้วสรุปเขาก็ชอบผู้หญิงไง
แล้วซับคุยมาแย่งป่าไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยมาฟังเรื่องเล่าไปดิ
มันยอมแล้วมันยอมแล้ว
คุยฟังเรื่องเราเหี้ยไปแย่งป่ากูเนี่ย
ทำห้าซับแปดคิวพี่
ไม่มีอะไรทำและไอ้เหี้ยฟังเรื่องแบบก็ไม่รู้ว่าเดินไปทำอะไรแม่งก็เลนแตกไปแล้วฟาร์มป่าแม่ง
ไอ้ชิบหายไม่ทันทำเลยเลยดีนะเล่าจบเดี๋ยว
ว่างเลย
เอาสรุปคือจบเหรอ
อ่ะตะกี้จบแล้วใช่ไหม
เอาบทให้คนเล่าเรื่องบทให้คนเล่าเรื่องบทให้นัก
ก็สรุปแล้ว
นักเล่าเรื่องยอดเยี่ยม
ก็สรุปแล้วก็คือ
สรุปแล้วสาวเขาชอบกุหลาบเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ชอบซอยคือเอาไม่ใช่
<laughs> จะเอาจะเอาจะเอาสาระหรือ
พอแล้ว
เล่นมวย
จะเอาอะไรอ่ะบอยสรุปสรุปอีกทีสรุปอีกทีเผื่อแบบ
ไม่รู้
สรุปก็คือ
คนเผื่อแบบคนฟังมาแต่แรกเราไม่เข้าใจ
เออ
สรุปก็คือเหมือนผมอ่ะติดตามผู้หญิงคนนึงแล้วแบบรู้สึกชอบแล้วผมก็เอาดอกกุหลาบไป
พี แอลดีอาร์
กุหลาบไปให้
อ๋
ให้วันที่สิบสี่แล้วก็
เขาแล้วเขาก็ปฏิเสธมาแค่
อ
ชวนมา
นั้นแหละ
วันรุ่งขึ้นชวนมาเรียนด้วยเออก็
อ่าอ่าอ่าเข้าใจละ
โรงเรียน
ก็คุยคุยคุยกันไปแหละประมาณหนึ่งคุยกันได้หนึ่งอาทิตย์แล้วก็เหมือนแบบเขาก็มาบอกว่าเออเขา
เข้าใจละ
โรงโรงเรียนเหรอโรงเรียนอะไรอ่ะ
ชอบผู้หญิง
ว่าซื้อกุหลาบให้ตัวเองฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเอง